พี่น้องพรกับยายน้องพี่น้องเนาะยายฝากช่องให้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์มื้อนี้เนาะพี่น้องยายสิพาพี่น้องก้อยผักกันจองย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ผักกันจองย่างย่างเลยเด้อพี่น้องนี่ ย่างก็เลยเป็นสีนี่ มันก็สิได้ยำกึดๆแม่พี่น้อง นี่ก็คือหมูหนังหมูยายล้วนเลยเด้อพี่น้องสุกแล้วนี่ เทลงเลย กะหล่ำซอยเด้อพี่น้อง สะระแหน่ หอมแดงซอยพี่น้อง แล้วก็ข่า พริกซอย เขือเทศซอย นี่กับมะนาวเด้อพี่น้อง ใส่มะนาวลงไป นี่ก็น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสเด้อพี่น้อง นี่งาป่น งาขั่วแล้วก็มาตำ เพิ่มความหอมนะพี่น้อง นี่ข้าวคั่ว พริกป่น อันนี้ก็แยกกับมาคนพี่น้อง อันนี้คือก้อยผักกันจองเด้อพี่น้องเด้อผักกันจองย่าง ยายกับเมี่ยนตู้เย็นยายก็ พอมีของสำเนียกับเออมาเฮ็ดเมนูนี้ดีกว่า พี่น้อง พี่น้องอันนี้ก้อยผักกันจองยายเสร็จแล้วพี่น้องมากินน้ำยายแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บบ่น้องจริง
แซ่บ แล้วลองชิมเบิ่งแล้วอร่อยมาก
แต่ท่านตียายเลยมันบ่
ใช่
แซ่บ ไอ้ว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อเลยพี่น้อง แซ่บยัง แค่หนังหมูเลยพี่น้อง แม่น้องจริงซิมน้องจริงว่าไปจกกับเขากันยายยายได้หัวขวดไหมพี่น้อง
อร่อยมาก
อืม แล้วจะไปเก็บเอาผักกันจองมาก่อนทั้งหมด จับ ใส่ผักสะระแหน่พร้อมไม่หอมแซ่บไปน้อง อืม อยากมันบ่
อยาก
หอมข่าพร้อมน้อง อืม เมนูแซ่บ แซ่บฮะ อืม
อยากกินแล้วยาย
อืมใจเย็น
อร่อยมาก
แซ่บ แซ่บแห้งดีพี่น้อง อืม ไม่แซ่บเลย อืม พี่น้อง หอมงา แซ่บ อืม แซ่บดีพี่น้องแซ่บครับ แต่ถ้าก็จำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปที่มาจังพรกับยายแม่ขอตัวกันเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ